รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เสนอ Halo Indonesia
สวัสดีครับผมนิรพลดุริยะเสรีกุลนะครับ
และดิฉันปาล์มปัทมาจันทรไพฑูรย์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Halo Indonesia ครับผมรายการที่พี่นิ้งและน้องปาล์มนะครับจะมาสอนภาษาอินโดนีเซียพร้อมกับสาระและความสนุกสนานเพราะการเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับวันนี้น้องปาล์มมีอะไรมาเสนอไหมครับ
ค่ะผมจะถามพี่นินิดนึงค่ะใน1ปีเนี่ยพี่นิเจ็บป่วยกี่ครั้งคะจำได้ไหมคะ
น่าจะประมาณ2ครั้งมั้งครับ
เหรอคะอืมแล้วตอนที่พี่นิไม่สบายหนักที่สุดเนี่ยพี่นิป่วยเป็นอะไรคะ
ไข้หวัดใหญ่ครับและไข้เลือดออก
โอ้
<laughs>
แล้วพี่นิรักษายังไงคะ
ก็ไปหาหมอสิครับที่โรงพยาบาลตอนนั้นก็นอนโรงพยาบาลตั้ง2วันเนี่ย
อ๋อค่ะไหนๆเราพูดถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยกันแล้วนะคะวันนี้ปามมีคำศัพท์เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บมาฝากพี่นิและคุณผู้ชมนะคะเผื่อที่เวลาพี่นิไปเที่ยวที่อินโดนีเซียแล้วพี่นิป่วยขึ้นมานะคะไปหาหมอพี่นิจะได้สื่อสารกับหมอและพยาบาลได้ถูกต้องไงคะ
อืม ใช่แล้วครับเนื้อหารายการวันนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับพี่และคุณผู้ชมแน่นอนครับผม
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับโรงพยาบาลของอินโดนีเซียกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ได้ครับผมได้เลยครับเราไปรับชมเกร็ดความรู้ในช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซียกันครับ
ช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีโรงพยาบาล หรือภาษาอินโดนีเซียเรียกว่า รูมาซากิต หรือเรียกย่อๆคือ RS อินโดนีเซียมีโรงพยาบาลเพียง 2,925 แห่ง คิดเป็นโรงพยาบาลเอกชน 63% และโรงพยาบาลรัฐ 37% มาซุกอางิน ชื่อนี้ที่ใครได้ยินถึงกับส่ายหัว Masuk angin เป็นอาการชนิดหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขทางการแพทย์และไม่ใช่โรค Masuk angin มักเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนหรือช่วงที่อากาศหนาว เนื่องจากในช่วงฤดูกาลนี้เป็นช่วงที่ระบบภูมิคุ้มกันมีแนวโน้มลดลง คนอินโดนีเซียเชื่อกันว่า Masuk angin เป็นอาการที่เกิดจากลมจำนวนมากเข้าสู่ร่างกายทำให้มีไข้ หนาวสั่น รู้สึกไม่สบาย ปวดเมื่อย ท้องอืด และเรอบ่อย Masuk angin มีอาการไม่รุนแรงและสามารถหายเองได้โดยการทำให้ร่างกายอบอุ่น โดยการใส่เสื้อผ้าหนาๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ แต่นั่นเป็นเพียงวิธีการรักษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังมีการรักษา Masuk angin ที่ได้รับความนิยมมากในอินโดนีเซียคือ การขูด การขูดเป็นการรักษาอาการ Masuk angin แบบดั้งเดิมที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในประเทศอินโดนีเซีย โดยการใช้ยาหม่อง น้ำมันเหลือง หรือน้ำมันมะพร้าว ป้ายลงบนหลัง จากนั้นใช้เหรียญหรือที่ขูดพิเศษขูดให้ทั่วแผ่นหลัง การขูดมีความปลอดภัย ช่วยบรรเทาอาการและมีผลข้างเคียงน้อยที่สุด ช่วง รู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
หลังจากช่วงที่แล้วนะครับเราได้สาระความรู้กันไปแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเราจะมาสอนถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บครับน้องปาล์ม
อ่า
เรามีคำอะไรบ้างครับ
โอเคค่ะพี่นิถ้าพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วนะคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์คำนี้กันก่อนเลยค่ะโรงพยาบาลภาษาอินโดนีเซียพูดว่า
อืม
Rumah sakit Rumah sakit
Rumah sakit นะครับ
Rumah sakit ภาษาไทยแปลว่าโรงพยาบาลค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะประกันสุขภาพภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Asuransi Asuransi
Asuransi
Asuransi ภาษาไทยแปลว่าประกันสุขภาพค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะโรคภูมิแพ้ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Alergi Alergi
Alergi ที่เหมือน allergy เนอะ
คล้ายๆกันค่ะ
คล้ายๆกันครับ
Alergi ภาษาไทยแปลว่าโรคภูมิแพ้ค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะโรคไส้ติ่งอักเสบภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Usus buntu Usus buntu
Usus buntu
Usus buntu ภาษาไทยแปลว่าโรคไส้ติ่งอักเสบค่ะเราไปดูโรคต่อไปกันค่ะโรคข้ออักเสบภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Radang sendi Radang sendi
Radang sendi
Radang sendi ภาษาไทยแปลว่าโรคข้ออักเสบค่ะเราไปดูโรคต่อไปนะคะโรคหอบหืดภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Asma Asma
Asma
Asma ภาษาไทยแปลว่าโรคหอบหืดค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะคุณผู้ชม โรคมะเร็ง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kanker kanker
Kanker.
Kanker ภาษาไทยแปลว่าโรคมะเร็งค่ะ เราไปดูโรคถัดไปค่ะ โรคหลอดลมอักเสบกันนะคะ โรคหลอดลมอักเสบภาษาอินโดนีเซียพูดว่า bronkitis bronkitis
Bronkitis.
ถูกต้องค่ะ bronkitis ภาษาไทยแปลว่าโรคหลอดลมอักเสบค่ะ เราไปดูโรคต่อไปกันค่ะ โรคเบาหวาน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า diabetes diabetes
Diabetes.
diabetes ภาษาไทยแปลว่าโรคเบาหวานค่ะ เราไปดูโรคถัดไปกันค่ะพี่นี้
อืม ครับ
โรคไข้เลือดออก
อือหือ
ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า demam berdarah demam berdarah ไหนพี่นี้ลองพูดตามปามสิคะ
Demam berdarah.
Demam berdarah ภาษาไทยแปลว่าโรคไข้เลือดออกค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ โรคตับอักเสบ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า hepatitis hepatitis
Hepatitis.
Hepatitis ภาษาไทยแปลว่าโรคตับอักเสบค่ะ เราไปดูโรคถัดไปนะคะ โรคซึมเศร้า ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า depresi depresi
Depresi.
depresi ภาษาไทยแปลว่าโรคซึมเศร้านะคะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ
อืม
ปวดหลัง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sakit punggung sakit punggung
Sakit punggung.
Sakit punggung ภาษาไทยแปลว่าปวดหลังค่ะ
ครับ
ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ กระดูกหัก ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า patah tulang patah tulang
Patah tulang.
ถูกต้องค่ะพี่นิกเก่งมากค่ะ Patah tulang ภาษาไทยแปลว่ากระดูกหักค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ แขนหัก ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า patah lengan patah lengan
Patah lengan.
ถูกต้องค่ะ patah lengan ภาษาไทยแปลว่าแขนหักค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ น้ำมูกไหล ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า pilek pilek
Pilek.
Pilek ภาษาไทยแปลว่าน้ำมูกไหลค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ จาม ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า bersin bersin
Bersin.
Bersin ภาษาไทยแปลว่าจามค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ อาเจียน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า mual mual
Mual.
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ mual ภาษาไทยแปลว่าอาเจียนค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ไอ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า batuk batuk
Batuk.
Batuk ภาษาไทยแปลว่าไอค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ใบสั่งยา ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า resep resep
Resep.
Resep ภาษาไทยแปลว่าใบสั่งยาค่ะ ยา ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า obat obat
Obat
Obat ภาษาไทยแปลว่ายาค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ยาเม็ด ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า pil pil
Pil
Pil ภาษาไทยแปลว่ายาเม็ดค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ แพทย์ทั่วไป ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า dokter umum dokter umum
Dokter umum.
Dokter umum ภาษาไทยแปลว่าแพทย์ทั่วไปค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ แพทย์เฉพาะทาง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า dokter spesialis dokter spesialis
Dokter spesialis.
ถูกต้องค่ะพี่นี้เนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ Dokter spesialis ภาษาไทยแปลว่าแพทย์เฉพาะทางค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ นางพยาบาล ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า perawat perawat
Perawat.
Perawat ภาษาไทยแปลว่านางพยาบาล ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ผู้ป่วย ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า pasien pasien
Pasien.
Pasien ภาษาไทยแปลว่าผู้ป่วย ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ป่วยหรือเจ็บป่วย ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sakit sakit
Sakit.
Sakit ภาษาไทยแปลว่าป่วยหรือเจ็บป่วยค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ แข็งแรง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sehat sehat
Sehat.
Sehat ภาษาไทยแปลว่าแข็งแรงค่ะ ไปดูคำศัพท์คำสุดท้ายสำหรับวันนี้กันนะคะ หายป่วย ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sembuh
Sembuh.
Sembuh
Sembuh อ๋อ
ถูกต้องค่ะ sembuh ภาษาไทยแปลว่าหายป่วยค่ะ
โอเคครับวันนี้คำศัพท์นี่โอ้โหมาเต็มเลยนะครับพี่นี้มึนเลย <laughs> คราวนี้นะครับอยากให้น้องปาล์มลองช่วยสอนแต่งประโยคบ้างดีกว่าเอาคำศัพท์ที่น้องปาล์มสอนเมื่อสักครู่นี้มาแต่งเป็นประโยค
ได้เลยค่ะ พี่นี้เรามาดูตัวอย่างประโยคแรกกันเลยค่ะ Saya sudah sakit beberapa hari. Saya sudah sakit beberapa hari. เดี๋ยวพี่นี้ลองพูดตามปาล์มนะคะ
ครับ
Saya sudah sakit
Saya sudah sakit
beberapa hari
beberapa
Hari
hari.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Saya ภาษาไทยแปลว่าฉัน Sudah ภาษาไทยแปลว่าแล้ว Sakit ภาษาไทยแปลว่าเจ็บหรือป่วยนะคะ Beberapa hari ภาษาไทยแปลว่าหลายวันค่ะ เราเอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกัน Saya sudah sakit beberapa hari ฉันป่วยมาหลายวันแล้ว เราไปดูประโยคถัดไปกันค่ะ Saya alergi serbuk sari. Saya alergi serbuk sari เดี๋ยวพี่นี่ลองพูดตามปาล์มนะคะ Saya alergi
Saya alergi
serbuk sari
serbuk sari.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาแปลความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Saya ภาษาไทยแปลว่าฉัน Alergi ภาษาไทยแปลว่าแพ้ Serbuk sari ภาษาไทยแปลว่าเกสรดอกไม้นะคะ Saya alergi serbuk sari ฉันแพ้เกสรดอกไม้ เราไปดูประโยคถัดไปกันค่ะคุณผู้ชม Saya rasa mulai akan demam Saya rasa mulai akan demam เดี๋ยวพี่นี้ลองพูดตามปาล์มนะคะ Saya rasa
Saya rasa
mulai
mulai
akan demam
akan demam.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Saya ภาษาไทยแปลว่าฉัน Rasa ภาษาไทยแปลว่ารู้สึก Mulai ภาษาไทยแปลว่าเริ่ม Akan ภาษาไทยแปลว่าจะ Demam ภาษาไทยแปลว่าเป็นไข้นะคะ หรือมีไข้ เอาคำศัพท์เหล่านี้มาเรียงต่อกันค่ะ Saya rasa mulai akan demam ฉันรู้สึกเริ่มจะมีไข้นะคะ เรามาดูประโยคสุดท้ายของวันนี้กันค่ะ Semoga cepat sembuh dan sehat Semoga cepat sembuh dan sehat เดี๋ยวพี่นี่ลองพูดตามปามนะคะ Semoga cepat sembuh
Semoga cepat sembuh
dan sehat
dan sehat.
เราไปดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Semoga ภาษาไทยแปลว่าขอให้ cepat ภาษาไทยแปลว่าเร็วโดยเร็วนะคะ sembuh ภาษาไทยแปลว่าหายป่วย dan ภาษาไทยแปลว่าและ sehat ภาษาไทยแปลว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประโยคนี้เมื่อนำคำศัพท์มารวมกัน Semoga cepat sembuh dan sehat ขอให้หายป่วยและสุขภาพแข็งแรงโดยเร็วค่ะ
โอ้โห วันนี้นะครับมากันเต็มเลยนะครับคำศัพท์ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับประโยคการใช้ภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะพี่นี้
หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ และอย่าลืมหมั่นตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าภาษาอินโดนีเซียของเราเนี่ยไม่ยาก ถ้าอยากให้คล่องต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ
ใช่เลยครับน้องปาล์มแล้ววันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงพอดีครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากเก่งภาษาอินโดนีเซียนะครับ หมั่นฝึกฝนแบบที่น้องปาล์มแนะนำนะครับและอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับรายการ Halo Indonesia นะครับได้ทางที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือทางช่อง ETV นั่นเองนะครับและหากท่านผู้ชมท่านใดพลาดรับชมนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv ครับผมวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมและน้องปาล์มขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Halo Indonesia.